YouTube ภาษาไทยแบบเต็มโทนพร้อมฮุก สามสิบ วินาที บทนำช่อง GearHub และไม่มีหัวข้อ สำหรับวิดีโอเกี่ยวกับ Raptor เอฟ สิบห้า บี ปี สองพันยี่สิบหก และราคาของมัน ขีดขีดขีด คุณเคยจินตนาการไหมว่าถ้ามีเครื่องบินรบที่รวมเอาความแข็งแกร่งของ เอฟ สิบห้า เข้ากับความล้ำหน้าของเทคโนโลยีในยุคใหม่ มันจะออกมาเป็นยังไง ปี สองพันยี่สิบหก นี้คำตอบได้เกิดขึ้นแล้วกับ Raptor เอฟ สิบห้า บี เครื่องบินรบที่ไม่ใช่แค่รุ่นอัปเกรดธรรมดา แต่มันคือการคืนชีพของตำนานในแบบที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน เครื่องนี้เร็วแรงล่องหนและอันตรายอย่างไม่น่าเชื่อ และที่สำคัญที่สุดคือราคาของมันที่ทำให้ทั่วโลกต้องจับตามองให้ดี คุณกำลังรับชม GearHub ช่องที่จะพาคุณเข้าสู่โลกแห่งเทคโนโลยีการทหารแบบเจาะลึก เอฟ สิบห้า เป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่มีประวัติการใช้งานยาวนานที่สุดในโลก มันเป็นเครื่องบินที่ไม่มีใครล้มได้ในช่วงทศวรรษแรกที่เข้าประจำการ แต่ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวไปไกล ความจำเป็นในการพัฒนาเครื่องรุ่นใหม่ก็เกิดขึ้น นั่นคือที่มาของ เอฟ สิบห้า บี ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้ผสมผสานความเก่าและใหม่เข้าด้วยกันอย่างลงตัว จุดเด่นหลักคือการใช้โครงสร้าง เอฟ สิบห้า ที่แข็งแกร่งและมีพื้นที่ในการติดตั้งอาวุธมาก พร้อมกับการใส่เทคโนโลยีล้ำยุคจากเครื่องบินขับไล่เจเนเรชันที่ ห้า สิ่งที่ทำให้ เอฟ สิบห้า บี แตกต่างคือมันใช้ระบบเรดาร์ เอ อี เอส เอ แอนด์ เอ พี จี แปดสิบสอง วี หนึ่ง ซึ่งเป็นเรดาร์แบบแพสอ ซี โฟร์ Active รุ่นใหม่ล่าสุด สามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน และมีระยะตรวจจับไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตร พร้อมระบบฟิวชั่นข้อมูลที่ใช้ เอ ไอ ในการประมวลผลแบบเรียลไทม์ ด้านเครื่องยนต์ เอฟ สิบห้า บี ใช้เครื่องยนต์คู่ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ที ดับเบิลยู สองสองเก้า ซึ่งมีแรงขับแบบ Afterburner สูงถึง สองหมื่นเก้าพัน ปอนด์ต่อเครื่องยนต์สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงแมค สองจุดห้า และยังสามารถบินไต่ระดับได้อย่างรวดเร็วภายในไม่กี่วินาที ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของเครื่องบินลำนี้คือจุดขายอีกอย่างหนึ่ง มันมาพร้อมกับ อี พี เอ ดับเบิลยู เอส เอส หรือระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถแจ้งเตือนและรบกวนเรดาร์ของศัตรูได้ทันทีที่ตรวจจับได้ มีการติดตั้งระบบขีปนาวุธต่อต้านการโจมตีแบบ บี วี อาร์ Beyond Visual Range ทำให้สามารถยิงสกัดเป้าหมายที่อยู่ไกลหลายสิบกิโลเมตรได้ก่อนที่อีกฝ่ายจะเห็นตัวเครื่องด้วยซ้ำ เอฟ สิบห้า บี ยังสามารถติดตั้งอาวุธได้มากกว่า สองหมื่นสองพัน ปอนด์ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ บี เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ เจ ดี เอ เอ็ม หรือแม้กระทั่งขีปนาวุธพิสัยไกลอย่าง เจ เอ เอส เอส เอ็ม อี อาร์ ซึ่งสามารถยิงเป้าหมายได้ไกลกว่า เก้าร้อย กิโลเมตร นั่นหมายความว่ามันสามารถบินจากฐานทัพแล้วทำลายเป้าหมายโดยไม่ต้องเข้าใกล้แนวหน้าเลยด้วยซ้ำ เมื่อพูดถึงราคาของ Raptor เอฟ สิบห้า บี ปี สองพันยี่สิบหก ราคาหนึ่งลำอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า ดอลลาร์ถึง หนึ่งร้อยสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาขึ้นอยู่กับการติดตั้งระบบเพิ่มเติมของแต่ละประเทศ ซึ่งเทียบกับ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ที่มีราคาสูงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องแล้ว เอฟ สิบห้า บี ถือว่ามีความคุ้มค่าสูงมากโดยเฉพาะสำหรับประเทศที่ต้องการความสามารถแบบ เอฟ ยี่สิบสอง แต่มีงบจำกัด กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาเองก็ยังคงใช้ เอฟ สิบห้า บี ควบคู่กับ เอฟ สามสิบห้า และ เอฟ ยี่สิบสอง ในบางภารกิจเพราะเชื่อว่าเครื่องบินลำนี้ยังมีศักยภาพสูงพอที่จะเผชิญหน้ากับภัยคุกคามในภูมิภาคต่างๆได้อย่างมั่นใจ ประเทศที่แสดงความสนใจใน เอฟ สิบห้า บี ปี สองพันยี่สิบหก ได้แก่ญี่ปุ่น ซาอุดีอาระเบีย กาตาร์ และอิสราเอล เนื่องจากเครื่องบินรุ่นนี้สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการ เช่นติดตั้งระบบเรดาร์เฉพาะ ซอฟต์แวร์จำเพาะ หรือแม้แต่ระบบอาวุธที่เข้ากับยุทธศาสตร์ของประเทศนั้นๆ อีกหนึ่งจุดแข็งของ เอฟ สิบห้า บี คือความสามารถในการบำรุงรักษาและค่าใช้จ่ายในการใช้งานต่อชั่วโมง ซึ่งอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าถูกกว่า เอฟ ยี่สิบสอง หรือแม้แต่ เอฟ สามสิบห้า ในหลายๆ ด้านความสามารถในการเข้าถึงอะไหล่และช่างเทคนิคก็ทำให้มันเป็นที่ต้องการในหลายประเทศ แม้จะไม่ใช่เครื่องบินขับไล่ล่องหนแบบเต็มตัวแต่ เอฟ สิบห้า บี ก็มีการปรับโครงสร้างเพื่อลดการสะท้อนของเรดาร์ เช่นการเคลือบผิวด้วยวัสดุแรม การลดรอยต่อที่สะท้อนคลื่นและการจัดตำแหน่งอาวุธภายในท้องเครื่องในบางรุ่นต้นแบบ ซึ่งแม้จะไม่ได้ล่องหนระดับ เอฟ สามสิบห้า แต่ก็เพียงพอในการหลบหลีกการตรวจจับจากระยะไกล ในภาพรวม Raptor เอฟ สิบห้า บี ปี สองพันยี่สิบหก คือเครื่องบินที่มอบพลังการรบในระดับแนวหน้าด้วยต้นทุนที่ประหยัดกว่ามีความยืดหยุ่นสูงและสามารถผสมผสานเข้ากับระบบรบเดิมที่ประเทศต่างๆมีอยู่แล้วได้โดยไม่ต้องปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ นั่นคือสิ่งที่ทำให้มันน่าจับตามอง และอาจกลายเป็นกำลังหลักของกองทัพหลายประเทศในอนาคตอันใกล้ GearHub จะยังคงติดตามเทคโนโลยีการทหารจากทั่วโลกแบบเจาะลึกเหมือนเดิม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และคอมเมนต์ว่าเครื่องบินรุ่นไหนที่คุณอยากให้เรานำมาเล่าในตอนต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขีดขีดขีด หากคุณต้องการเวอร์ชั่นเต็ม เจ็ดพัน คำในสไตล์เดียวกันนี้ผมสามารถจัดทำให้ได้ทันทีบอกได้เลยครับ